สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูอ้อนะจ๊ะคุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/3จ้า ในวันนี้นะคะเป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราครั้งที่8ของภาคเรียนที่2แล้วนะคะซึ่งตรงกับวันที่12พฤศจิกายนพุทธศักราช2564นักเรียนคะในคลิปที่ผ่านมานักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของบทที่10ชื่อเรื่องว่านอกเมืองในกรุง ในเนื้อเรื่องเป็นการเปรียบเทียบการใช้ชีวิตอยู่ในชนบทและกรุงเทพโดยตัวละครก็คือไก่แจ้ใช่ไหมลูก ซึ่งไก่แจ้เนี่ยตอนอยู่ในชนบทไม่เคยโกรธเลยที่ใครจะถามไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอก ใช่ไหมคะเพราะไก่แจ้อยู่ชนบทอยู่บ้านนอกจริงๆ ทีนี้ไก่แจ้ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเนี่ยไก่แจ้ก็ใช้ชีวิตอย่างสบายๆลูกไม่ต้องเร่งรีบอะไร แต่วันหนึ่งไก่แจ้ต้องไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพไปอยู่กับคุณอา การใช้ชีวิตของไก่แจ้ก็เลยเปลี่ยนไปถูกไหมลูก นี่คือเนื้อเรื่องของบทที่10ครูทบทวนให้นิดหน่อยนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะเรียนกันเกี่ยวกับการอ่านเสริมความสุขอยู่ที่ไหน ซึ่งอยู่ในภาษาพาทีหน้า129นะคะ นักเรียนเปิดหรือยังคะ เราไปดูพร้อมๆกันเดี๋ยวครูจะอ่านหนังสือเรื่องการอ่านเสริมความสุขอยู่ที่ไหนแบบร้อยแก้วธรรมดาให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ นักเรียนดูตามไปด้วยนะลูกหรือจะอ่านออกเสียงตามครูอ้อก็ได้ค่ะ ไปกันค่ะ อ่านเสริมความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคย สะสมไว้ในชีวิต ชนบทสดสะอาด ธรรมชาติกล่อมเกลาจิต งดงามยามพินิจ แสนเรียบง่ายคลายกังวล เมืองกรุงยุ่งแข่งขัน แข่งแย่งกันทุกแห่งหน รีบเร่งรวดเร็วจน ต้องตื่นตัวไม่มัวช้า ตัดสินตามความเชื่อ เพราะลางเนื้อชอบลางยา ตึกรามหรือไร่นา ปรับตัวสู้ก็อยู่ดี อยู่ไหนก็อยู่ได้ หากอยู่ไปสุขชีวี กับคนที่เรามี ความผูกพันกันแท้จริง เมื่อกี้นักเรียนได้ฟังรูปแบบการอ่านธรรมดาเขาเรียกว่าการอ่านแบบร้อยแก้วนะคะ เดี๋ยวครูอ้อจะให้นักเรียนไปฟังเรื่องของความสุขอยู่ที่ไหนในรูปแบบของบทร้อยกรองหรือรูปแบบของทำนองเสนาะค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีเรื่องความสุขอยู่ที่ใจมาเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ วันนี้ที่โรงเรียนพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่กรุงเทพ
สวัสดีค่ะพ่อ
อ้าวพลอย กลับมาแล้วเหรอลูก มานั่งข้างๆพ่อมา วันนี้สนุกไหมลูก
สนุกดีค่ะพ่อ แต่พลอยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทำไมล่ะลูก
ที่กรุงเทพมีแต่ตึก ไม่มีต้นไม้เหมือนบ้านเรา แล้วรถก็ติด แถมเหม็นควันรถด้วยค่ะ พลอยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบไปอยู่จัง พลอยไม่เห็นอยากอยู่เลย พลอยอยู่บ้านเราดีกว่าค่ะ อากาศก็ดี แถมได้อยู่กันพร้อมหน้าด้วย
พ่อจะสอนเรื่องความสุขอยู่ที่ใจให้ฟังนะลูก
ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคยสะสมไว้ในชีวิต
มาลองดูคำแรกกันนะครับ คำว่าซึมซับหมายถึงอะไร คำว่าซึมซับหมายถึงค่อยๆจดจำหรือเรียนรู้ไปทีละนิด
ชนบทสดสะอาดมีธรรมชาติกล่อมเกลาจิต งดงามยามพินิจแสนเรียบง่ายคลายกังวล
ลองทายสิครับว่าชนบทหมายถึงอะไร มาฟังความหมายของชนบทกันนะครับ ชนบทนั้นหมายถึงเขตแดนที่พ้นจากเมืองหลวงออกไป แล้วคำว่ากล่อมเกลาล่ะ น้องๆรู้ไหมครับว่าหมายความว่าอย่างไร คำว่ากล่อมเกลาหมายถึงทำให้ดี อบรมบ่มนิสัยให้มีความประพฤติดี
เมืองกรุงยุ่งแข่งขัน แก่งแย่งกันทุกแห่งหน รีบเร่งรวดเร็วจน ต้องตื่นตัวไม่มัวช้าง
คนเก่งลองบอกทีสิครับว่าเมืองกรุงหมายถึงอะไร เมืองกรุงหมายถึงเมืองหลวงนั่นเอง อย่างเช่นกรุงเทพก็ถือเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเราไงครับน้องๆ
ตัดสินตามความเชื่อเพราะลางเนื้องชอบลางยา ตึกรามหรือไรนั่งปรับตัวสู้ก็อยู่ดี
ลองทายสิครับคำว่าลางเนื้อชอบลางยาหมายถึงอะไร สำนวนนี้หมายถึงของสิ่งเดียวกันถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่งครับ
อยู่ไหนก็อยู่ได้หากอยู่ไปสุขชีวี กับคนที่เรามีความผูกพันกันแท้จริง
พลอยเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะในเมืองหรือชนบท ขอแค่เรามีความสุขและอยู่กับคนที่เรารักก็พอ เหมือนที่พลอยอยู่บ้านเรา และอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก น้องๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องความสุขอยู่ที่ใจ ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ว่าในเมืองหรือชนบท เราอยู่ได้ทั้งนั้น ถ้าเรามีความสุขและได้อยู่กับคนที่เรารัก อย่างเช่นที่พลอยบอกกับพ่อว่า ไม่ว่าจะในเมืองหรือชนบท ขอแค่เรามีความสุขและอยู่กับคนที่เรารักก็พอ
การมีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนใด อยู่ในที่ที่สะดวกสบาย หรืออยู่ในที่ที่ลำบาก อยู่ในชนบท หรืออยู่ในกรุงเทพ อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ หรืออยู่ในบ้านหลังใหญ่โต ความสุขไม่ได้อยู่ตรงไหนนอกจากอยู่ที่ใจของเราค่ะ การที่เราจะมีความสุขได้นั้น เราต้องทำจิตใจของตัวเองก่อน ให้มีความสุข ไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่คิดอิจฉาริษยาใคร แค่นี้ก็ทำให้การอยู่ร่วมกับผู้อื่น อยู่แห่งหนใดก็มีความสุขได้ค่ะนักเรียน ต่อไปครูจะมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ วันนี้ให้นักเรียนจดบันทึก การอ่านเสริมความสุขอยู่ที่ไหน ลงในสมุดค่ะ โดยการจดบันทึกจะต้องจดบันทึกตัวบรรจงเต็มบรรทัดเท่านั้นนะคะ ครูอ้อจะให้คะแนนการคัดลายมือค่ะ ทำให้สวยๆนะลูก อย่าคัดมาแบบขยุกขยิก ต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่2ก็คือให้นักเรียนเขียนข้อคิดที่ได้จากเรื่องการอ่านเสริมความสุขอยู่ที่ไหน ว่ามีข้อคิดอย่างไรนะคะ ทำมาแค่2เรื่องลงในสมุดทั้งหมดเลย คัดลายมือให้สวยงามนะคะนักเรียน อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ เพราะครูอ้อเก็บคะแนนการคัดลายมือย้ำแล้วนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน